แนะนำโทรศัพท์มือถือราคาไม่เกิน ห้าพัน บาท ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์การใช้งานพื้นฐานครบครัน ในราคาที่สบายกระเป๋ามากขึ้นกว่าเดิมด้วย สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับเนื่องจากช่วงนี้ข่าวสารน้อยนะครับ ในช่วงของพูดข่าว ไอ ที คลิปนี้ขอเป็นแนะนำโทรศัพท์มือถือในเรทราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทมาฝากเพื่อนๆแล้วกัน เผื่อมีญาติพี่น้องคนไหนอยากจะซื้อมือถือเครื่องใหม่ จะได้เอาไว้อัปเดตกันนะครับ แต่ก่อนรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันนะ โดยลำดับโทรศัพท์มือถือที่เรานำมาฝากกันในครั้งนี้นะครับ ไม่ได้ยกลำดับว่าอันดับที่หนึ่งคืออันนี้ อันนี้คือดีมากเลยขึ้นอันแรกไม่ใช่นะครับแค่เป็นการแบบขึ้นตามขั้นตอนเฉยๆเนาะ เพราะนั้นเนี่ยใครถูกใจอันไหนก็สามารถที่จะเลือกดูข้อมูลหรือคอมเมนต์สเปคเพิ่มเติมได้นะครับ ซึ่งเราจะพูดไปเรื่อยๆเนาะ มาที่โทรศัพท์มือถือรุ่นแรกครับ นั่นคือ Samsung Galaxy เอ็ม สิบสอง ครับ ราคาของเขาอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้มีจุดเด่นในเรื่องของแบตเตอรี่และที่ให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จที่เร็วถึง สิบห้า วัตต์ด้วยที่เรียกว่า Fast Charging บนดีไซน์หน้าจอติ่งทรงหยดน้ำครับ Infinity V Display ขนาดหน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว ความคมชัด เอช ดี Plus ให้กล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล กล้องหลัง สี่ ตัวเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มีเลนส์ Ultra Wide ถ่ายภาพมุมกว้าง Depth Sensor Macro มาให้ รองรับการถ่ายภาพได้ครบในทุกระยะเลย มาพร้อมกับชิปเซ็ต Exynos แปดห้าศูนย์ นะครับ รุ่นใหม่ แรม สี่ รอม หกสิบสี่ ครับ โดยรวมถือว่าครบถ้วนมากในทุกฟังก์ชัน โดยเฉพาะกล้องและอื่นๆนะครับ ถือว่าตอบโจทย์ไม่น้อยนะกับราคา สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ รุ่นนี้เนี่ยถ้าพูดถึงคะแนนก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด เต็ม สิบ เลยก็ว่าได้นะ อีกรุ่นหนึ่งครับคือ Samsung Galaxy เอ สิบสอง ครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ สมาร์ทโฟนตระกูล A Series รุ่นใหม่ป้ายแดงครับ ที่มาพร้อมกับกล้องหลัง สี่ ตัวเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ มาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Helio จี สามสิบห้า เป็นซีรีส์ gaming นะครับ ให้ แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ แล้วก็มีหน้าจอ Infinity V Display หกจุดห้าสอง นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus ถือว่าราคาเพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อนหน้านี้ รุ่นแรกที่เราพูดถึงนะครับ แต่ว่าโดยความจำเขามากขึ้นถึง สอง เท่าเลยนะ จาก หกสิบสี่ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยในราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มาต่อที่รุ่นหนึ่งครับ คือ Oppo เอ สิบห้า เอส นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหมือนกัน สมาร์ทโฟนตระกูล A Series รุ่นอัปเกรดนะครับ จุดเด่นก็คือหน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดห้าสอง นิ้ว และมาพร้อมกับกล้องหลัง สาม ตัวครับ เอ ไอ Triple Camera โดยเลนส์หลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลครับสำหรับถ่ายภาพ แล้วก็มีประสิทธิภาพการทำงานที่ค่อนข้างครบถ้วนมาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Helio พี สามสิบห้า นะครับ ให้ แรม มา สี่ กิก แบตเตอรี่ สี่พันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์ครับ ในรุ่นนี้ก็จะมีกล้องหลังเป็นมาโครแล้วก็ Depth Sensor นะครับ แต่ตัวนี้ไม่มี Ultra Wide นะ น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อเป็นแบบเก่านะครับ Micro ยู เอส บี ด้วย โดยรวมแล้วน่าเสียดายเหมือนกันในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับสำหรับ Oppo เอ สิบห้า เอส คะแนนผมให้อยู่ที่ประมาณ หก เต็ม สิบ คะแนนนะครับ ต่อมาก็คือ Realme Narzo สามสิบ เอ ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือแบตเตอรี่ใหญ่ถึง หกพัน มิลลิแอมป์แล้วก็จะมีในเรื่องของฟังก์ชันนะครับ สามารถ standby ได้ถึง สี่สิบหก วันเลยทีเดียว พร้อมกับการชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ พอร์ตการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C ดีไซน์ตัวเครื่องนะครับ มีดอก Full Screen ติดกล้องหน้าด้วยติ่งทรงหยดน้ำนะครับ ขนาดหน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว ฝาหลังดีไซน์สวยงามดีนะครับ เป็นลายๆแนวๆ แล้วก็มีการติดตั้งกล้องหลังความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Helio จี แปดสิบห้า ก็ชิปเซ็ต gaming ก็คือตัวนี้ชิปเซ็ตดีขึ้นแหละ ในเรื่องของกล้องเขาก็ไม่ค่อยเน้นนะครับ ก็ถือว่าโอเค เน้นเรื่องของการแบบใช้งานจริงๆจังๆมากขึ้นหรือเปล่านะครับ คะแนนอยู่ที่ประมาณ หกจุดแปด เต็ม สิบ นะ ต่อมาที่ Realme ซี ยี่สิบเอ็ด นะครับ อยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นรุ่นน้องจากตระกูล C Series ครับ ให้แบตเตอรี่มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ที่ทาง Realme ระบุว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยใช้งานได้ยาวนานติดต่อถึง สอง วันเลยทีเดียวนะครับ และสามารถเปลี่ยนตัวเองเป็น power bank ชาร์จแบตเตอรี่ให้กับเครื่องอื่นได้ ดีไซน์ก็เทียบชั้นกับรุ่นพี่เหมือนกัน ด้านหน้าจอเป็น Mini Top Full Screen นะครับ หกจุดห้า นิ้วคมชัด เอช ดี Plus ฝาหลังมีดีไซน์ทรงเรขาคณิตครับ ที่เรียกว่า Geometric Art มีความสวยงามดูดีแหละ กล้องหลัง สาม ตัวครับ เลนส์หลัก สิบสาม ล้านพิกเซล บี แอนด์ ดับเบิลยู Macro ไม่มี Ultra Wide นะ MediaTek Helio จี สามสิบห้า ราคาลดหย่อนลงมากว่ารุ่นอื่นๆเนาะให้แรมมา สาม กิก รอม สามสิบสอง แอบน้อยไปนิดหนึ่ง มาพร้อมกับ Android สิบ และ Realme ยู ไอ นะ พอร์ตการเชื่อมต่อก็เป็นแบบ Micro ยู เอส บี อีกแล้ว เป็นรุ่นเก่านะครับ ตัวนี้เนี่ยโดยรวมก็ถือว่าเน้นใช้งานทั่วไป แต่จะมีลดหย่อนเยอะมากในเรื่องของกล้องเนาะ แล้วก็ในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อที่เป็นแบบเก่า โดยรวมก็อยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนแล้วกันนะ มาต่อที่ vivo วาย สิบสอง เอส นะครับ อยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท จุดเด่นของสมาร์ทโฟนตระกูล Y Series น้องใหม่นะครับ ที่มาพร้อมกับดีไซน์ตัวเครื่องแบบ สองจุดห้า ดี Distorting Color นะครับ ในเรื่องของการดีไซน์กล้องหน้าก็จะเป็นแบบ Halo Full View Display นะครับ หกจุดห้าหนึ่ง นิ้ว ชิปเซ็ต MediaTek Helio พี สามสิบห้า RAM สาม ROM สามสิบสอง นะครับ อันนี้หน่วยความจำเริ่มน้อยไปนิดนึงเนาะ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ รวมถึง เอ ไอ Duo Camera นะครับ ที่มีมาให้ด้วย ราคาของเขาอยู่ที่ สี่พัน ต้นๆ พอร์ตการเชื่อมต่อก็เป็น Micro ยู เอส บี แบบเก่านะ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ ใส่ซิมได้ สอง ซิม หนึ่ง Micro เอส ดี card เหมือนกันทุกรุ่นที่เราพูดมาก่อนหน้านี้เลย ตัวนี้คะแนนอยู่ที่ หกจุดสอง เต็ม สิบ นะครับ ต่อไป Moto จี เก้า Play นะครับ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท อีกหนึ่งสมาร์ทโฟนตระกูล G Series นะครับ จากทาง Motorola จุดเด่นก็คือกล้องหลัง สาม ตัวเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล แล้วก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวันนะครับ ได้ถึง สอง วันเลยทีเดียว Qualcomm Snapdragon หกหกสอง ในเรื่องของหน่วยประมวลผล แรม สี่ นะครับ มีขนาดหน้าจอใหญ่ หกจุดห้า นิ้วนะตัวนี้ พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี Type C เนาะแล้วก็ปลดล็อกด้วยใบหน้า เอ็น เอฟ ซี มีเออเริ่มเยอะ อันนี้เริ่มดีนะครับ สเปคโดยรวมค่อนข้างโอเคเลย แถมมีหน่วยความจำในตัวเครื่องถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกด้วย สเปคน่าสนใจใช้งานได้เยอะนะครับ จุภาพได้เต็มที่ ความละเอียดหน้าจอ เอช ดี Plus นะครับ คะแนนอยู่ที่ประมาณ เจ็ด เต็ม สิบ คะแนนครับ ต่อมาที่ Redmi Note สิบ RAM สี่ ROM หกสิบสี่ นะครับ อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้จะเป็นโทรศัพท์มือถือตระกูล Redmi Note Series ที่มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED หกจุดสี่สาม นิ้ว ความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus นะครับ อันนี้ให้หน้าจอมาชัดมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ด้วย ปรับแสงโดยอัตโนมัติมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon หกเจ็ดแปด นะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ ชาร์จเร็วก็เยอะกว่าอีก กล้องหลัง สี่ ตัวเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้มี Ultra Wide แปด ล้าน Macro สอง Depth สอง นะครับ ครบในทุกระยะเลยทีเดียว พอการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C ด้วยนะครับ โดยรวมค่อนข้างน่าสนใจในเรื่องของสเปคนะครับ ในราคาเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดสอง เต็ม สิบ คะแนนครับ ต่อไปที่ Tecno Camon เวอร์ชันสิบหก ราคาอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ทายาทของ Camon ที่มาพร้อมกับดีไซน์ดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับ มีหน้าจอเจาะรูขนาดใหญ่เลยแหละ หกจุดแปด นิ้วใหญ่นะ ฝาหลังเงางามครับ ติดตั้งกล้องมา สี่ ตัว เลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มีไฟแฟลชมามากถึง ห้า ตัว อันนี้เกินความจำเป็นไปหรือเปล่านะ แล้วก็จะมีชิปเซ็ตเป็น MediaTek Helio จี เจ็ดสิบ นะครับ แรม หก แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ด้วย ตัวนี้กล้องหลังมี Ultra Clear นะครับ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ไม่มี Ultra Wide มี Depth Macro และ เอ ไอ Lens นะ กล้องแอบ drop ไปนิดนึงนะครับ แต่ราคาอยู่แค่ สี่พัน ต้นๆ เท่านั้น พอการเชื่อมต่อแบบเก่าอีก Micro ยู เอส บี ด้วยนะครับ ตัวนี้นี่น่าจะอยู่ประมาณ ห้า เต็ม สิบ คะแนนนะครับ น่าเสียดายนิดนึงเนาะ โดยรวมก็ถือว่าเป็นข้อมูลอีกอันหนึ่งนะครับ ในเรื่องของโทรศัพท์มือถือใน rate ไม่เกิน ห้าพัน บาทแล้วกันที่เรามาฝากกัน ส่วนคะแนนที่ผมให้เนี่ยก็เป็นแค่ความเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนด้วย และทั้งหมดนี้แหละครับคือโทรศัพท์มือถือที่เอามาฝากกันในช่วงเย็นวันนี้นะครับ พรุ่งนี้เรามีข่าวอัปเดตเหมือนเดิมอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในช่วงของพูดข่าว ไอ ที ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe ติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีและข้อมูลเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย